ออเดทีวี
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชชานนท์ทวีทรัพย์ครับ ชื่อเล่นชื่อน้องออเดย์วันนี้ผมจะพาทุกคนมาฝึกอ่านวิชาภาษาไทย ชุดที่สี่กันนะครับ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ หนึ่งกระป๋อง สองคะน้า สามลำคลอง สี่ช้อนส้อม ห้ากอไผ่ ห้ากอไผ่ หก หก หกปลาดูก เจ็ดไม้กวาด แปด แปดพุ่มไม้ เก้าบุกลุก สิบมังคุด สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดกุหลาบ สิบสี่นิทาน สิบสอง สิบสองนิทาน สิบสามลูกชิ้น สิบสี่หิ่งห้อย สิบห้ายิ้มแย้ม สิบหกกิ่งไม้ สิบ สิบเจ็ดอึ่งอ่าง สิบ สิบแปด สิบแปดรังผึ้ง สิบ สิบเก้าตังลึง สิบเก้าตำลึง ยี่สิบร้องไห้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย